เอาละครับผมบ่าวจารย์สมุนไพรไทยครับมื้อนี้สิพาพี่น้องมาหูจักกับต้นบักดูกใหญ่ครับ อันนี้บักดูกใหญ่เด้อครับเด้อ เบิ่งลักษณะใบมันก่อนครับใบมันจะเป็นสีเหลี่ยมๆใบใหญ่ๆเขียวๆครับ นะครับคล้ายๆกับบักดูกไสน้อย อันนี้เอิ้นบักดูกใหญ่ครับ เบิ่งลักษณะใบมันก่อนเดี๋ยวสิเว้า เรื่องสรรพคุณสู่ฟัง ครับผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่า ต้นบักดูกใหญ่ เบิ่งลักษณะใบก่อนครับมันสิคล้ายๆกัน กับบักดูกน้อยบักดูกใสแต่ตัวนี้ใบใหญ่ใบเหลี่ยม สังเกตใบด้วยครับเด้อ เดี๋ยวจะพาเบิ่งลำต้นมัน เป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ นะครับ เพื่อเลื่อนว่าต้นบักดูกไง นะครับต้นบักดูกใสต้นน้อยบักดูกใหญ่ต้นใหญ่ครับใบกับใบใหญ่เหลี่ยมๆมือนี้มาพอต้นน้อยมันครับ แต่พอต้นใหญ่ที่ท้ายใบพอถึงก็เลยท้ายต้นน้อยสู้เบิ้งครับ เดี๋ยวสิพาเบิ้งลำต้นน้อยมันด้วยครับเด้อ ลำต้นบักดูกไงว่าท่านผู้เฒ่าโบราณว่า นะครับ อันนี้มาพอต้นน้อยมันครับ แต่ต้นใหญ่คือสิท้ายใบพอถึงก็เลย พอดีก็มาพอต้นน้อยก็เลยท้าย ทำรายการให้พี่น้องเบิ้งครับ ถ้าพอต้นใหญ่นะครับ ให้ถากเปียกมันด้วยครับเด้อเปียก บักดูกใหญ่เนี่ย ถ้าคนเป็น เพิ่นว่าถ้าเป็นโรคประดงนะครับเป็นประดงพื้นขั้น นะครับเพิ่นว่าเปียกมันจะมีรสเบียร์เมาสักหน่อยนะครับ ให้ทาก็เปียกครับ ทาก็เปียกบักดูกใหญ่นี่แหละครับ มาหนึ่งกำมือนะครับ ล้างสะอาดซับๆเป็นชิ้นๆมาหนึ่งกำมือ อย่าป่าต้มหลายนะครับเด้อ ต้มออกพอประมาณนะครับ ผู้เฒ่าโบราณว่าถ้าต้มออกพอประมาณคือให้เปียกมันสุกครับ ถ้าเปียกบ่สุกมันสิเยืองอย่างประมาณนั้นครับก็เลยให้ต้มออกพอประมาณ นะครับสำหรับคนที่เป็นโรคประดงผื่นคัน นะครับ ในยินผู้เฒ่าเพิ่นบอกสู่ฟังครับสำหรับเปียกดูกไงนะครับเด้อ สำหรับเปียกบักดูกไงครับ บางท่านบางคนผู้เฒ่าว่าเป็น แก้พิษในกระดูกก็ได้ครับเป็นโรคกระใสเพิ่นว่าหรือว่าเป็นโรคประดงนะครับที่แรกเพิ่นว่าเป็นโรคประดงพื้นขั้นเนี่ย แต่ก่อนบางท่านบางคนบางหมอเพิ่นว่าแก้งูสวัสด์ก็ได้นะครับ อ๋อแก้งูสวัสด์แสดงว่ามีพิษใน กระดูกในร่างกายของคนเฮานี่แหละครับผู้เฒ่าโบราณเพิ่นสิว่าเป็น โรคประดงนะครับประดงเขาคอประดงเขาเลียดอย่างต่างๆนะครับประดงต่างๆเนี่ยครับเพิ่นว่าให้เถียกทาก็เปียกมันนี่แหละครับ ไป แต่ละหมอหนึ่งกำมือนะครับเด้อ ให้ต้มออกพอประมาณนะครับดื่มเช้าดื่มแรงดื่มเช้ามื้อแรงประมาณนั้นครับเพิ่นว่าแก้ โรคประดงต่างๆก็ได้ครับ สำหรับเปียกบักดูกไงเนี่ยครับ บางผู้เฒ่าบางคนก็ว่าแก้ฟันโยกก็ได้นะครับอ้าวแสดงว่า ถ้าเป็น แก้ปวดแขวแก้ฟันโยกนะครับ เหงือกบวมอหยังประมาณนั้นครับก็เอาเปียกกันนี่แหละครับเปียกบัก ดูกใหญ่นี่แหละครับมาต้ม กินได้ครับเด้อ แล้วเพิ่นยังบอกว่าแก้มะเร็งคุดทะราดบาดแผลนะครับก็ยังเป็นน้ำเลี้ยงเสียเป็นตุ่มพื้นคันนั่นแหละครับ เขาเชื้อค่ายประดงนั่นแหละ ถ้าประดงเรื้อรังเพิ่นก็ว่าเป็นน้ำเลี้ยงเสีย เพิ่นบอกผู้เฒ่าโบราณเพิ่นสิว่าแก้มะเร็งคุดทะราดบาดแผลประมาณนั้นครับหรือว่ามีพิษในกระดูก ประมาณนั้นครับก็เอาถากระเปียกมาต้มกินนะครับเด้อ ต้นบักดูกใหญ่นี่แหละครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่ง ตัวนี้ต้นน้อยมันครับแต่มันเป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่หรือขนาดกลางนั่นแหละครับ อันนี้มาพอต้นน้อยมันก็เลยเว้าสู่ฟังครับ ครับสำหรับแก่นมันนี่ครับบาเนี่ยต้นน้อยซ้ำนี่แหละครับหรือว่าเป็นงาเป็นกิ่งมันก็ได้ครับ แก่น สำหรับคนที่เป็นผู้เฒ่าโบราณว่ากามโรคครับคนที่เป็นกามโรคอาจจะเป็น หนองเป็นหนองในกามโรคอย่างประมาณนั้นครับปวด กระดูกนะครับแก้พิษในกระดูกก็ได้ครับ สำหรับแก่นนะครับเด้อพาเป็นสีกๆซ้ำนิ้วมือแต่ละหม้อให้1 กำมือครับ แต่บางท่านบางหมอก็เอาไปประกอบ ได้ยาหลายอย่างครับสมุนไพรดูกๆง่ายนะครับ นะครับสำหรับหากมันนะครับเป็นรากครับรากก็สรรพคุณเดียวกันครับ ถ้าพ่อหากกับขุดเอาหากครับขุดเอาหากมา1 กำมือคือกันครับ เพิ่นก็บอกว่าแก้กามโรคแก้พิษในกระดูกแก้น้ำเลี้ยงเสีย นะครับก็เอามาต้มกินได้ครับ สำหรับหากมันนะครับเด้อ ใส่รากก็ได้ใส่แก่นก็ดี นะครับเอามาต้ม แก้ตุ่มพื้นขั้นโรคประดงต่างๆแก้ พิษในกระดูกอย่างประมาณนั้นครับหาสาเหตุบ่ได้ก็ให้เอาต้นบักดูกใหญ่นี่แหละครับ แก่นบักดูกใหญ่เนี่ยผ้า1 กำมือแต่ละหม้อ1 กำมือให้ต้มออกพอประมาณนะครับ อันนี้ยินผู้เฒ่าโบราณเว้าสู่ฟังครับก็เลยเว้าสู่พี่น้องฟังต่อ เดี๋ยวสิพาเบิ้งใบสังเกตใบด้วยครับเด้อ อันนี้บักดูกใหญ่ครับ บ่แม่นดูกใส ดูกใสสิใบน้อยก็นี่ดูกใหญ่สิใบใหญ่ใบเหลี่ยม เป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่หรือขนาดกลาง ประมาณนั้นครับ สังเกตเบิ่งใบที่ออกเป็นใบใหญ่ๆเขียวๆเหลี่ยมๆแม่นรถครับ ต้นบักดูกใหญ่ ครับสังเกตเบิ่งใบมันครับ ดูกใสใบน้อย อันนี้เป็นดูกใหญ่ ถามว่ามีดูกใส เกาดูกใหญ่เนี่ยครับ เป็นว่าสรรพคุณคล้ายๆกันเดียวกัน ถ้าหาดูกใสไม่ได้ก็ดูกใหญ่ก็ดี นะครับ เป็นใบลักษณะที่แหละครับใบใหญ่ใบเงาเหลี่ยมเขียว ครับสำหรับคลิปนี้ครับบ่าวจารย์สมุนไพรไทยพาพี่น้องเบิ้งต้นบักดุกใหญ่เว้าสู่พี่น้องฟังไว้ซ้ำนี้กันครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและคอมเมนต์ครับ สวัสดีครับไปแล้วครับ